พุทธังสรณังกัจฉามิธัมมังสรณังกัจฉามิสังฆังสรณังกัจฉามิแก้วสามประการหรือรัตนตรัยเนี่ย เป็นที่พึ่งอันประเสริฐไม่ใช่เหรอ สอนกันอย่างนี้ไม่ใช่เหรอ เราว่ามันเพี้ยนไปแล้วนะชาวพุทธเราเดี๋ยวนี้ มันผ้ามัวอะไรมันเรียกพุทธอย่างเงี้ย มีแต่ประเพณีวัฒนธรรมประเพณีทางศาสนาจะกินข้าวต้องจุดธูปจุดเทียนกูว่าโอ้โหกูไม่ใช่ผี มันก็เลยมีแต่พิธีกรรมไง พิธีกรรมมันเป็นของพราหมณ์นะไม่ใช่พุทธแยกกันไม่ออกเลยตอนนี้มั่วกันยังกับลูกโพไซทองมั่วกันจน <laughs> ไม่รู้ไผเป็นไผนะ แล้วจะเดินไปยังไงล่ะถ้ามีแต่ประเพณีมีแต่ความเชื่อแบบนั้นนะ ศาสนาพุทธไม่ได้สอนให้เชื่อ แม้แต่กาลามสูตรท่านก็บอกอย่าพึงเชื่อแม้แต่มีในปิฎกหรือในตำรา อย่าพึงเชื่อแม้แต่คนนั้นเป็นครูของเราอย่าพึงเชื่อแม้แต่เล่าสืบๆกันมาเห็นไหมทุกวันนี้มันเอาความเชื่อมาจนขาดสติปัญญา พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้ขังนะสอนให้ปล่อยสอนให้วาง อย่างนี้มันขังเลยขังทุกข์ทุกขัง อริยสัจจังแล้วจะพากันเดินไปยังไงล่ะตอนเนี้ยทำแต่พิธีเสกอย่างเงี้ยเสกอะไรล่ะไม่รู้มันเสกกูมั่งก็ไม่ได้หลอกขึ้นมาแล้วก็เสกเองแล้วก็หลงเองไง เหมือนกับเรื่องรามเกียรติ์นี่ที่จริงอะรามเกียรติ์เนี่ย เคยเรียนไหมรามเกียรติ์อะอะไรนะพระลักษมณ์พระรามเนี่ย สุครีพอย่างเงี้ย ทศกัณฐ์นางสีดาอย่างเงี้ยกรุงลงกาอย่างอยู่ไหนกรุงลงกา มีแต่ศรีลังกาเลยอันนี้ก็เป็นจริงเป็นจังจนมีหนุมานเกือกฝุ่นกระโลบฝุ่นอย่างเงี้ยพระรามแผงสอนอย่างเงี้ยสักกันเต็มอยู่นึกว่าเป็นจริงนึกว่ามีพระรามจริงๆอะไรที่จริงรามเกียรติ์เนี่ยคนแต่งชื่อว่าฤาษีวราวิกิ แต่งเหมือนกับสุนทรภู่แต่งพระอภัยมณีอย่างนี้แหละเป็นละครเฉยๆเป็นนิยาย มันนานมาก็เห็น เป็นจริงเป็นจังมันจะเป็นไปได้ยังไงหนุมานกับเป็นลูกลมอย่างเงี้ยลมก็จะมีลูกกับเขาด้วยเหรอซ้ำยังไปผสมพันธุ์กับปลาด้วยหนุมานมันเป็นไปได้อะได้ลูกมามัจฉานุอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมมันก็เป็นแต่เรื่องประหลาดประหลาดเขาจินตนาการสร้างขึ้นมา ก็เหมือนกับพระอภัยมณีไปได้กับนางผีเสื้อสมุทรเป็นยักษ์อย่างเงี้ยมันจะเป็นไปได้ไงยักษ์ตัวเบ้อเร่อเบ้อเร่อเท่าภูเขาเนี่ยมันว่าแล้วมนุษย์เนี่ยก็เหมือนแมงหวี่ไปตอมช้างเนี่ย <laughs> เฮ้ยมันจะไปเอากันได้ยังไงวะไม่นางยักษ์ปลอมตัวลงมาเหมือนคนว่าไงถ้าปลอมตัวป่านนี้โอ้ยมันทำให้พระอภัยมณีหลงไหลขนาดนั้นแต่ทำไมหลงไหลทำไมมีมนต์ขลังขนาดนั้นเก่งขนาดนั้น ทำไมพระอภัยมณียังต้องไปผสมพันธุ์กับนางเงือกอีกอันนั้นเป็นจินตนาการเล่าเรื่อง ให้มันเพื่อความบันเทิงเพื่อความ อะไรอย่างเงี้ย แล้วมันก็มีแค่แง่คิดมุมมองหลายๆอย่าง ไม่ใช่เรื่องจริงนะนี่เห็นไหมรูปปั้นนางผีเสื้อสมุทรอยู่ระยองริมทะเลต่อไปนะ กูว่าอีกสัก500-600 ปีเป็นเรื่องจริงนะ <laughs> มันก็เหมือนกันเนี่ยเราเชื่อว่ามีหลักฐานไงมันถึงมีกาลามสูตรเกิดขึ้นตอนนี้แต่งกันซะจนโอ้โหนะสำนักนั้นสอนอย่างนั้นสำนักนี้สอนอย่างนี้อย่างนี้หลายสำนักร้อยพันสำนักสอนไปคนละเรื่องแต่ก็เรียกตัวเองว่าพุทธนะแต่แก่นแท้หลักแท้ของศาสนาพุทธเนี่ยต้องเอาพระรัตนตรัยนะเป็นที่พึ่งเอาคำสอนเนี่ยพระพุทธหมายถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมหมายถึงคำสั่งสอน พระสงฆ์หมายถึงสงฆ์สาวกเดี๋ยวนี้เป็นสงฆ์สาวกหรือเปล่าก็ไม่รู้จะไปโทษแต่โยมมาด่าพระก็ไม่ได้นะไอ้พระเรานี่ก็ โอ้โห ไปขโมยรถเขาก็มีขับหนีฮะหอบเงินกฐินไปอยู่กับสีกาก็มีก็ว่าไม่ได้ ฉะนั้นไม่ใช่พระนะหลวงตาว่าคนปลอมเป็นพระอย่ามาโทษแต่พระนะจริงไหมหลวงตาไม่ได้ทำด้วยก็ยังจะให้รับผิดชอบไปด้วยก็มี เกินไปแล้วล่ะ จริงไหม ว่าโยมเขาก็ไม่ได้ นักบวชเราที่มาบวชก็เกินไปละทำอะไรก็ไม่รู้ ไม่กลัวชั่วกลัวบาปเนาะ จริงไหม